คลิปนี้เราก็มาอยู่กับ PES นะครับ2021 นะครับผมเวอร์ชันมือถือนะครับผมซึ่งคลิปนี้เราจะมารีวิวโทมัสมุลเลอร์นะครับ ปีไอ POTY นะครับ POTW นะครับ Player of the Week Worldwide นะครับผม ฟิวเจอร์เป็นฟิวเจอร์ แรกนะครับของโทมัสมุลเลอร์นะครับโดยเราจะมา รีวิวกันนะครับมานี่ ในตำแหน่งเล่นในตำแหน่ง SS นะครับหรือกองหน้าตัวต่ำนะหรือ เล่นหรือหลังกองหน้านะครับผมนี่ครับ ก็ถนัดเท้าขวานะครับถนัดเท้าขวาสูง186นะครับอายุ31นะครับเล่นตำแหน่งนะครับได้ทั้งมิดฟิลด์ ตัวกลางครับปีกขวาและมีริมเส้นฝั่งขวานะครับผมมาดูที่ค่าพลังนะครับค่า เติมเกมรุกนะครับ99นะครับ ball control 89นะครับผม long left long pass นะครับส่งสั้นนะครับ93นะส่งไกล86นะครับ finishing 93นะครับผมโหม่งบอล88นะครับผมลูกปั่นนะลูกปั่น85นะครับ speed ต้น speed 86นะครับ ความเร็ว86นะครับความ speed ต้น81นะครับผม kicking power 88นะครับ กระโดด89นะครับผมและ stamina ครับความอึด93นะครับผม ก็ถ้าทางหนักเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับเท้าข้างไม่ถนัดนะครับ3อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับผมซึ่งมันมี นะครับผม มาดูที่พลังแฝงนะครับพลังแฝง skill นะครับผมก็มี skill เกี่ยวกับการเลี้ยงบอลนะครับผม kill behind and turn นะครับ dribbling มี skill ยิง dribbling shot acrobatic finishing นะครับ heel kick นะครับ first time shot นะครับ เล่นลูกครับเล่นลูก ดิลูก ไซก้อยเซโป้งนะครับผม offside killer นะครับผม finish specialist นะครับยิงจุดโทษนะ skill ยิงจุดโทษนะครับผม กัปตันนะครับผมเที่ยว super sub นะครับผมมีทั้งหมด10 skill นะครับเต็ม max นะครับผม10 skill ส่วน playing style เป็น dummy runner นะครับผม เวลตันนะครับอันนี้เวลของเขาเวล เลเวลตันของเขาจะอยู่ที่23นะครับผมเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์หน้า กองหน้าตัวต่ำนะครับตำแหน่ง SS นะครับผมเป็นเลข ไปเล่น ริมเส้นนะครับฝั่งขวานะครับอยู่ที่85นะครับผม เล่นครับผม อันนี้ก็มาดูในเกมกันเลยนะครับผม ลูกนี้มุลเลอร์โอ้โห อีกหนึ่งลูกโหม่งก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับแต่ว่าจังหวะนี้อาจจะโหม่งออกไปหน่อยนะครับ ซึ่ง สไตล์เด่นๆของเขานะครับจะเป็นการ เติมเกมนะครับการเติมเกมครับการครองบอล เก็บบอลไม่ใช่แบบเป็นตัวที่ครองบอลได้ดีนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่สามารถฝากบอลนะครับไว้ได้ในแดนหน้านะครับผม บอลอันนี้ครับฝากบอลแล้วเล่นต่อครับ เอ็มบัปเป้มาลูกนี้ ครับผมคือเขาเป็นตัวที่ มีสไตล์การเล่น เป็นแบบตัวยืนค้ำหลังกองหน้านะครับคอย support กองหน้าและคอยปั้นเกมให้ กองหน้าเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมอย่างจังหวะนี้นะครับผมยกให้เอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับผม นี่ซึ่งสไตล์เขาจะเป็นแบบนี้ครับถ้าจะให้เขามาเป็นแบบกองหน้าที่แบบ false nine ที่แบบ ทำประตูได้ด้วยนี่อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่สไตล์ของเขานะครับผมแต่ว่าอาจจะ พอถูๆไถๆได้นะครับแต่ว่าแบบไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบเป็น สุดยอดขนาดนั้นนะครับแต่เรื่องครองบอลนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเขาไม่ใช่สไตล์แบบมาราโดน่าหรือแบบลิโอเนลเมสซี่นะครับผมแต่เขาจะเป็นสไตล์แบบคล้ายๆแบบ ฟันบัตเทนหลังที่เป็นรูปแบบเหมือนกองหน้านะครับผม คือยืนค้ำนะครับ อ้าวจังหวะนี้ ครับล็อกมาจังหวะนี้ยิง เขามี skill dipping shot นะครับคือเราแต่งให้เขาหนึ่งจังหวะแล้วเขาหวดได้เลยนะครับเป็น skill หนึ่งที่ช่วยในการยิงนะครับผมนี่ครับจังหวะนี้เป็นลูกฮุกนะครับมุด เกือบไปนะครับผมจังหวะนี้ เขาเป็นนักเตะที่ ถ้าสำหรับ คนที่เล่น แบบกองหน้า2คนนะครับกองหน้า2คนหรือเป็นแผนที่แบบเป็นแผน 4-4-2 นะครับหรือเป็นกองหน้าคู่นะครับเป็นหน้าคู่นะครับเขาจะเหมาะมากที่จะเป็นคู่กับกองหน้าตัวจี๊ดนะครับอย่างที่ผมเล่นอยู่นี่ครับก็เป็นเอ็มบัปเป้แล้วเขาก็จับคู่กับเอ็มบัปเป้นะครับผม ได้ดีนะครับผม เติมเกมจังหวะนี้ คือการที่เขาแบบเขามีค่าเติมเกมถึง 99 นะครับผมทำให้เขาเวลาเขาเติมเกมนะครับเขาสามารถเติมเกมขึ้นมาทำประตูนะครับได้ในจังหวะหลากจังหวะนะครับในจังหวะลูกตั้งเตะหรือลูกเตะมุมนะครับเขาก็สามารถเติมขึ้นมาโหม่งทำประตูได้ด้วยนะครับผมแต่ก็อาจจะมีการที่ว่าแบบเขาเป็นนักเตะที่ไม่ใช่ มีความเร็วมาก ขนาดนั้นนะครับไม่ใช่สายความเร็วนะครับผม ก็อันนี้ก็ต้องยอมรับเป็นข้อเสียนะครับผมแต่ ข้อดีเขาก็มีเยอะครับข้อดีเขาก็มีเยอะนะครับทั้ง เป็นความอึดเป็นนักเตะที่มีความอึดเยอะนะครับผมความอึดเป็นนักเตะที่มีความอึดเยอะนะครับผมสามารถเล่นลูกปั่นลูกยิงไกลนะครับได้ดีด้วยการส่งบอล ระยะสั้นนะครับเขาก็ทำได้ดีนะครับ มา จากใน มูลเลอร์ยกมาลูกนี้ส่งกลับ ชึบเนี่ยครับคือ เขาเป็นนักเตะที่สนับสนุนกองหน้าได้ดีครับคือถ้าเราเล่นแบบ ให้เขาสนับสนุนกองหน้าเขาจะเป็นคู่ กองหน้าที่ เก่งมากนะครับผมคือสามารถสนับสนุนกองหน้าทุกคนได้นะครับจะเป็นไม่ว่าจะเป็นนักกองหน้าตัวความเร็วนะครับหรือจะเป็นตัวที่ ไม่ใช่ความเร็วก็ได้นะครับอย่างแบบเลวานหรือว่าจะให้เขาจับคู่กับฟานบัตเทนนะครับก็ดีนะครับผมก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับถ้าเป็นนักคนที่ชอบเล่น นักเล่นหน้าคู่2ตัวนะครับผมแต่ถ้าจะให้เล่นแบบแผน 4-3-3 นะครับหรือให้เขายืนค้ำคนเดียวนี่อันนี้อาจจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่สไตล์ที่เป็นแบบ false nine จ๋านะครับผมเขาจะแบบ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ ส่ง เนี่ยมูลเลอร์มาทางวันนี้ส่ง มูลเลอร์มาได้ แบบเขาเลี้ยงแบบคือแบบไม่ใช่นักเตะที่จะเอามาเลี้ยงบอลนะฮะคือเลี้ยงไม่รอดเลย นะครับ ให้แบบมาเขามันเป็นตัวพักบอลนะครับตัวเชื่อมเกมนะครับได้เลย มามูลเลอร์จังหวะนี้ส่ง เกือบเลย มุลเลอร์จังหวะนี้ dipping shot เกือบไปนะครับจังหวะนี้ แบบ คือถึงเขาจะเป็นนักเตะที่ ไม่ได้เก่งเรื่องครองบอลนะครับแต่ถ้าให้เขาจับจังหวะแล้วยิงนี่คือแบบมีโอกาสได้ลุ้นอย่างแน่นอนนะครับคราวนี้มาลูกเตะมุมนะครับผม เอ็มบัปเป้คือ หลบจึงจังหวะแล้วยิง แต่งหนึ่งจังหวะแล้วยิงนะครับผมขอโทษที ครับคือสไตล์มูลเลอร์เขาเป็นอย่างนี้ครับคือจะให้มาเขามาครองบอลหรือจับบอล นานก็ไม่ได้นะครับคือถ้าอยู่ในระยะที่ทำการได้นะครับคือ แต่งให้เขาหนึ่งจังหวะแล้วยิงเลยครับคือแบบบวกกับเขามีค่า finishing ที่สูงนะครับกับ skill ยิงนะฮะใน ระยะไกลนะครับหรือ dipping shot นะครับคือให้เขาได้ง้างหนึ่งจังหวะนะครับได้ง้างจังหวะหนึ่งนี่คือเป็นประตูได้ลุ้นประตูแน่นอนนะครับผมอย่างลูกนี้นะครับผมก็สรุปง่ายๆนะครับเขาก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีเขาก็คือเป็นนักเตะที่ สามารถฝากบอลได้นะครับในแดนหน้าครับจ่ายบอลก็ได้หรือเป็นตัวทำเกมก็ดีนะครับผม ก็ มีลูกยิงไกลหรือลูกยิงปั่นที่ ได้ลุ้นนะครับผม แล้วก็เขาในลูกเตะมุมหรือลูกตั้งเตะเขาก็ขึ้นมาเติมเกมได้นะครับผม ส่วนข้อเสียของเขาก็มีนะครับเป็นนักเตะที่ไม่ใช่สายความเร็วครับ ไม่ใช่สายความเร็ว เป็นนักเตะที่ ครอง เสียบอลได้ง่ายนะครับผมในบางจังหวะนะครับในหลายๆจังหวะนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ ถึงจะยืนแดนหน้าก็จริงแต่เขาเรื่องการทำประตูของเขาก็ไม่ได้ถึงกับว่า หวือหวานะครับเท่าไหร่นะครับผมอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของเขานะครับผมแล้วก็แบบบางทีเขาอาจจะยืนทื่อไปหน่อยนะครับเพราะว่าตัวส่วนสูงด้วยส่วนสูงนะครับแล้วก็แบบการทำชิ่งบางจังหวะนี้ครับผมอันนี้จังหวะนี้ก็คือเป็นการที่เขาหาช่องดีนะครับก็มีค่าเติมเกมถึง99นะครับทำให้เขาหาช่องดีนะครับในบางจังหวะในหลายๆจังหวะนะครับผมก็ ถือว่าเขาเป็นนักเตะที่ ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะให้มาเขามาเป็นแบบตัวความหวังของทีมหรือเป็นตัวทีเด็ดที่ขาดเนี่ยก็อาจจะ ต้องคิด หนักหน่อยนะครับผมเพราะเขาอาจจะแบบไม่ได้ใช่กองหน้าที่แบบไม่ใช่ นักเตะที่เป็นคนที่ยิงประตูหรือสามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นข้อเสียที่ต้องยอมรับนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าพอใช้นะครับน่าใช้นะครับนักเตะคนนี้ถ้าใครที่สนใจหรือชอบนักเตะคนนี้เป็นพิเศษหรือชอบมุลเลอร์นะครับก็สามารถไปเปิดแพ็คได้นะครับผมเพื่อลุ้นเอาเขามาใช้งานมาเล่นได้นะครับผมก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามด้วยนะครับ การรีวิวนักเตะเราก็จะมาทำเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยังไงก็ ขอบพระคุณครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะมีคลิปต่อไปมาเรื่อยๆนะ